เข้มข้นจากกรณีของภาษีทรัมป์นะครับไปต่อที่อีกประเด็นหนึ่งที่ WORLD WHY Live เราเกาะติดอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของสงครามยูเครนในช่วงหลังเนี่ยเวลาเราพูดถึงสงครามยูเครนการรายงานก็จะพูดถึงการเดินหน้าความพยายามในการเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามยูเครนนะครับแต่ในวันนี้ข่าวเกี่ยวกับสงครามยูเครนไม่เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าสัญญาณที่ออกมาก็ยังเป็นสัญญาณที่สะท้อนว่าการสู้รบระหว่างคู่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ และไม่จบลงง่ายๆด้วยเพราะล่าสุดมีการยืนยันจากทั้งสองฝ่ายที่แตกต่างกันเกี่ยวกับปฏิบัติการทางการทหารในรัสเซียซึ่งยูเครนส่งกำลังเข้าไปในภูมิภาคเคิร์ชของรัสเซียตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ในวันนี้มีรายงานล่าสุดว่ายูเครนขยายปฏิบัติการเพิ่มเติมไปยังภูมิภาคใกล้เคียงนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการจุดชนวนเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นการเปิดประเด็นมีตัวละครที่อาจจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาในกรณีสงครามยูเครนคือการที่ผู้นำยูเครนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ออกมาเปิดเผยว่าฝ่ายยูเครนสามารถจับกุมพลเมืองจีน2คนที่เข้าไปสู้รบในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนได้ครับนี่อาจจะเป็นการจุดชนวนที่อย่างที่บอกนะครับเป็นการดึงจีน เข้ามาเกี่ยวข้องในสมการนี้เพิ่มเติมหรือไม่ ผู้นำยูเครนเปิดเผยแบบนี้ครับว่านี่เป็นผลจากการสู้รบซึ่งกองทัพยูเครนระหว่างสู้รบเนี่ยก็ได้พบว่ากำลังสู้อยู่กับพลเมืองจีน6คนสามารถจับเป็นเชลยได้2คนผู้นำยูเครนได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปสอบถามกับทางการจีนแล้วเพื่อขอคำอธิบายเพิ่มเติมโดยมีรายงานนะครับว่าหลังผู้นำยูเครนเปิดเผยเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศยูเครนก็รับช่วงต่อด้วยการเชิญนักการทูตยูเครนเข้าพบพร้อมชี้ว่าการพบพลเมืองจีนในสมรภูมิรบทำให้จุดยืนของจีนต่อสันติภาพกำลังถูกตั้งคำถามผู้นำยูเครนยังระบุด้วยนะครับว่าข้อมูลที่เขามีอยู่เนี่ย ไม่ได้มีพลเมืองแค่2คนไม่ได้มีพลเมืองแค่6คนที่เข้าไปเกี่ยวนะอย่างที่เราบอกไปว่าผู้นำยูเครนเปิดเผยว่ากองทัพยูเครนไปสู้รบในพื้นที่ภาคตะวันออกของยูเครนแล้วปรากฏว่าไปเจอว่าไม่ได้สู้รบกับทหารรัสเซียแต่ว่าสู้รบกับพลเมืองจีนกลุ่มหนึ่งซึ่งมี6คนแล้วสามารถจับได้เป็นเชลย2คน แต่จริงๆแล้วผู้นำยูเครนบอกว่าข้อมูลที่เขามีเนี่ย มีชาวจีนจำนวนมากเลยที่ประจำการในหน่วยทหารของผู้ที่เข้ามายึดครองซึ่งยูเครนก็หมายถึงรัสเซียนั่นแหละครับ ผู้นำยูเครนยังโยงด้วยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียพยายามจะทำทุกอย่างยกเว้นการยุติสงครามในครั้งนี้ครับเขายังเรียกร้องให้สหรัฐดำเนินการอะไรบางอย่างหลังพบพลเมืองจีนเข้ามาเกี่ยวข้องที่ สงครามยูเครนด้วย ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าที่ผ่านมาจีนพยายามบอกกับประชาคมโลกว่าวางตัวเป็นกลางในสงครามยูเครนแต่ในขณะเดียวกันจีนก็ถูกมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชาติตะวันตกที่ตั้งข้อกังขาว่าความใกล้ชิดระหว่างจีนกับรัสเซียที่เป็นพันธมิตรอย่างไม่จำกัดกันเนี่ยมันมีความหมายถึงการให้ความช่วยเหลือการเข้าข้างรัสเซียในสงครามยูเครนหรือไม่หรือแม้กระทั่งการส่งวัตถุดิบ ที่อาจจะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียซึ่งเป็นสิ่งที่ชาติตะวันตกวิพากษ์วิจารณ์จีนมาโดยตลอด พอเป็นเรื่องนี้ จีนถูกหยิบขึ้นมาในสมการครับว่ามีพลเมืองจีนมาเกี่ยวข้องในการช่วยรัสเซียสู้รบซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีท่าทีใดๆจากทางการจีนออกมานะครับต้องบอกว่า พลเมืองจีนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็อาจจะเป็นทหารรับจ้างก็ได้คือไม่เกี่ยวกับรัฐบาลจีนเลย ทหารรับจ้างก็จะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่เข้าไปสู้รบแลกเงินมีรายได้จากการเข้าไปช่วยในการสู้รบ ก็เป็นทหารรับจ้างถ้าเป็นทหารรับจ้างก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะครับแต่คนก็มองว่าแต่ก็ต้องไม่ลืมกรณีของเกาหลีเหนือสิเกาหลีเหนือก็ส่งทหารเข้าไปเป็นรายงานที่มีรายงานว่าเกาหลีเหนือส่งทหารเข้าไปเป็นพันๆคนเลยอันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งเลยก็ต้องดูท่าทีกันต่อไปนะครับทีนี้ยังมีการเปิดเผยจากผู้นำยูเครนที่เปิดเผยอีกประเด็นที่น่าสนใจโดยยอมรับว่ากองทัพยูเครนได้ส่งกำลังเข้าไปปฏิบัติการในภูมิภาคเบลโกรดของรัสเซียจริงนะครับนี่เป็นการออกมายอมรับครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานเลยครับว่ากองทัพยูเครนได้ขยายกำลังข้ามเขตเข้าไปในภูมิภาคเบลโกรดของรัสเซียแล้วต้องอธิบายนะครับว่าเดิมทีเนี่ยเรารับทราบกันอยู่แล้วเป็นข่าวมาหลายเดือนเป็นปีแล้วก็คือปฏิบัติการของยูเครนที่ข้ามแดนจากฝั่งยูเครนเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียในภูมิภาคเคิร์ชทางตอนเหนือของยูเครน ทุกคนเห็นภูมิภาคเคิร์ชใช่ไหมครับตรงนั้นแหละมีการสู้รบเป็นเวลาเกือบปีแล้วที่ยูเครนส่งปฏิบัติการเข้าไปรบในดินแดนของรัสเซียแต่ว่าล่าสุด เป็นพื้นที่ภูมิภาคเบลโกรด เบลโกรดก็อยู่ค่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนะครับเป็นพื้นที่ที่ติดกับภูมิภาคเคิร์ชอย่างที่เราได้เห็นในแผนที่โดยผู้นำยูเครนระบุว่ากองทัพยูเครนยังคงเดินหน้าปฏิบัติการกับข้าศึกในพื้นที่ชายแดนเพื่อปกป้องดินแดนและชุมชนของยูเครนครับเขาอ้างผู้บัญชาการทหารยูเครนโอเล็กซานเดอร์ซีสกี้ที่ได้รายงานสถานการณ์การรบทั้งในภูมิภาคเคิร์ชและในภูมิภาคเบลโกรดก่อนหน้านี้ฝ่ายยูเครนดูเหมือนจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการเข้าไปในภูมิภาคเบลโกรด ออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ฝ่ายยูเครนพูดในลักษณะที่ว่ามีความคืบหน้า เกี่ยวกับปฏิบัติการทางการทหารในพื้นที่บริเวณชายแดนยูเครน มีความคืบหน้าก้าวไปอีกขั้น ใช้คำลักษณะนี้ก็เลยทำให้หลายคนที่ได้อ่านข้อมูลได้ฟังข้อมูลการแถลงของฝั่งยูเครนบอกว่าเอ๊ะนี่กำลังจะส่งสัญญาณอะไรมากไปกว่าที่ปฏิบัติการทางการทหารของยูเครนในภูมิภาคเคิร์ชหรือไม่ ล่าสุดก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าสิ่งที่ยูเครนพยายามส่งสัญญาณก็คือการส่งกำลังทหารข้ามไปอีก ภูมิภาคหนึ่งของรัสเซีย ก็คือเบลโกรดนั่นเอง ซึ่งเรื่องการสู้รบในพื้นที่ตรงนี้ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการสู้รบสถานการณ์ชิงไหวชิงพริบชิงดินแดนชิงพื้นที่ชิงความได้เปรียบในเชิงการรบกันจริงๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารด้วยนะครับเพราะในขณะที่ฝ่ายยูเครนบอกว่าส่งทหารเข้าไปในภูมิภาคเบลโกรดแล้ว ฝ่ายรัสเซียก็ออกมาบอกว่า ก็ภูมิภาคเคิร์ชเนี่ยรัสเซีย กดดันจนทำให้ฝ่ายยูเครนถูกบีบแล้วก็ยึดคืนพื้นที่ที่ฝ่ายยูเครนเคยยึดมาได้เป็นจำนวนมากอย่างล่าสุดเนี่ยฝ่ายรัสเซียก็เพิ่งออกข่าวเมื่อวันก่อนเลยนะครับว่ารัสเซียสามารถขับไล่กองทัพยูเครนออกจากพื้นที่ในภูมิภาคเคิร์ชได้เพิ่มเติมและเดินหน้าโจมตีด้วยอาวุธหนักและปฏิบัติการทางอากาศด้วยกระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันนะครับว่ากองทัพรัสเซียจะเดินหน้าบทขยี้กองทัพยูเครนที่อยู่ในภูมิภาคเคิร์ชต่อไป ที่ผ่านมาต้องบอกว่ารัสเซียสามารถยึดคืนพื้นที่ของตัวเองในภูมิภาคเคิร์ชได้มากขึ้นนะครับภูมิภาคเคิร์ชเนี่ยก็เป็นจุดที่มีรายงานว่ารัสเซียก็ได้ใช้ทหารเกาหลีเหนือเข้าไปช่วยกองกำลังขับไล่ทหารยูเครนนั่นแหละ ข้อมูลของฝั่งยูเครนชี้ว่าฝ่ายยูเครนเนี่ยยังสามารถควบคุมพื้นที่ในภูมิภาคเคิร์ชได้ประมาณ58ตารางกิโลเมตรคือยังมีทหารยูเครนอยู่ในภูมิภาคเคิร์ชอยู่นะครับแต่ว่าตัวเลข58ตารางกิโลเมตรเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ฝ่ายยูเครนเองก็ยอมรับไกลๆนั่นแหละครับว่าถูกบีบแล้วก็จำนวนพื้นที่ที่ยึดครองได้ในรัสเซียเนี่ยน้อยลงไปมากเพราะอย่างเมื่อปีที่แล้วช่วงพีคๆเนี่ย ยูเครนเคยยึด ดินแดนในภูมิภาคเคิร์ชของรัสเซียได้มากที่สุดถึง 1,400 ตารางกิโลเมตรเลยนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่าเรายังไม่เห็นแนวโน้มที่จะจบลงง่ายๆนะครับยิ่งพอมีสถานการณ์แทรกซ้อน มีเรื่องของภาษีทรัมป์มีเรื่องของในเชิงภูมิรัฐศาสตร์มีเรื่องของอิหร่านมีเรื่องของจีนแทรกซ้อนเข้ามาเนี่ยทำให้ภาพโฟกัสในเรื่องของสงครามยูเครนภาพโฟกัสโดยเฉพาะกลไกของสหรัฐอเมริกาที่พยายามเป็นตัวกลางในการเจรจากับรัสเซียแล้วก็ยูเครนเพื่อยุติสงครามเนี่ยก็ดูถอยลงไป เนี่ยจริงๆยังมีข้อมูลมีความเคลื่อนไหวการเจรจาความพยายามพูดคุยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โลกอื่นๆมันก็เลยทำให้การเจรจา เรื่องรัสเซียกับยูเครนนั้นเบาลงไปในเชิงหน้าสื่อก็ต้องดูกันแล้วครับว่าการเจรจาการพูดคุยที่เบาลงไปเนี่ยมันพอเห็นมรรคผล มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้หรือไม่แต่ว่าจาก ท่าทีล่าสุดของทั้งสองฝ่าย ก็ยังเป็นภาพที่ทั้งสองฝ่าย เดินหน้า ในสมรภูมิรบอย่างเต็มที่นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ สงครามยูเครนที่เราพยายามหยิบมาอัปเดตกันนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.